ใจดีจังหันมาให้ถ่ายรูปด้วยเด็กัวไอตัวหนูยักษ์นี่คืออะไร บีบาร่านี่เดี๋ยวเอาเอาเอาอาหารทำมันมาโจมตีไม่ได้แล้วอุ้ยไอ้ยขบีบาร่าขบีบบาร่าหมดแล้วเหรอไปเลยไปบอาคิวโอ๊คิวอุ้ย เอาหมูๆๆหมูหมูเธอชอบขอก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 สวยมากเลยนะกวางมานี่แม่มันมีกวางตัเล็กตัวนาน่าเอาเดี๋ยวมาไปหั่นก่เฮ้ยวุ้ยอ้ามเดี๋ยวมันมาขอดเออแล้วหูอย่าทำมันตูดชั้นตีดูเลยยังไม่โดนเจ้ากวาง จะไปซื้อใหม่ค่ะมากินมนอาจจะกินมามีจ้าฉิเมเกินเออเอ้วันดีคุณยายีแล้วโอเคคุณยายดีไม่จบเก่น่แหละ ออกอดิใจเฉยอย่าออดอย่าออดจะถ่ายรูปบ๊ายบายนี่แล้วมนุษย์มนุษย์มีก๊อกข้างในนะค่ะ

아, <laughs> 으하.